มากนะครับ ก็จะเป็นการฟ้อนรำก่อนนะครับ เดี๋ยวท่าต่อไปก็จะเป็นบาสโลถ้ามีเวลาสักประมาณ 15 นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับดีเจถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยครับเป็นเพลงแห่นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ สวยๆเด้อ ถ่ายรูปไปเด้อมวลลูกหลานไทยแม่เจ้าของไทยย่ายเจ้าของไว้ เอาหนึ่งรอบพอนะครับหนึ่งรอบยาวๆเด้อคุณหยุยเด้อหนึ่งรอบพอนะครับ ลุกฟ้อนด้วยกันได้นะครับ สนุกสนานนะครับ ถือว่าเป็นบุญบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าพิธีเปิดเป็นทางการนะครับ ยิ้มสวยๆนะเด้ออย่าหนาบูดหลายเด้อกินข้าวแรงไปล่ะ <laughs> ม่วนๆนะครับ เป็นท่าฟ้อนรำนะครับท่าประจำชุมชนหนองเม็กนะครับ ท่าประจำของกลุ่มแม่บ้านชุมชนหนองเม็กนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ในบ้านก็ได้ รำวงกำลังเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ กำลังเริ่มจำหน่ายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ เรียนเชิญเด้อผู้อยู่ในบ้านเรียนเชิญเลยครับเด้อ เชิญเชิญเชิญ ม่วนนำกันนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเป็นทางการนะครับก่อนที่รำวงจะทำการแสดง รับชมกลุ่มแม่บ้านของชุมชนหนองเม็กก่อนนะครับ ถือว่าเป็นท่าประจำนะครับของแม่บ้านชุมชนหนองเม็กของเรา ร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผู้รับเหมาเราเยอะนะครับสำหรับบัตรรำวง สวยงามมากครับ